เจ็บจนพอ อกหักดีกว่าอยู่กับรักแย่ๆนะ คนมักพูดว่าความรักเนี่ยเป็นสิ่งที่สวยงามก็จริง แต่ในบางครั้งเนี่ยมันก็มาพร้อมกับความเจ็บปวดค่ะ หากแต่ว่าเราเรียนรู้ที่จะยอมรับและปล่อยให้เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางในชีวิตของพวกเราค่ะนำวิธีการรับมือกับ Toxic Relationship หนึ่ง ยอมรับข้อผิดพลาดในความสัมพันธ์ การที่เรายอมรับเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราอ่อนแอนะ แต่มันหมายถึงว่าเราเข้มแข็งพอที่จะยอมรับแล้วก็ยุติความสัมพันธ์ที่แย่ๆออกไปจากชีวิตค่ะ สอง กล้าที่จะเผชิญหน้ากับปัญหา หากว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นพิษแบบนี้นะคะ การที่เรารู้ตัวแล้วก็ออกมาจากความสัมพันธ์นี้ได้อย่างรวดเร็วที่สุดเนี่ยนะว่าเป็นบุญแล้วล่ะค่ะ หากแต่ว่าบางคนเนี่ยไม่สามารถออกจากความสัมพันธ์นี้ได้เลย สามารถขอความช่วยเหลือหรือปรึกษากับคนรอบข้างรอบตัวได้นะคะ ให้เขาได้ช่วยเราออกมาค่ะ สาม เชื่อมั่นในตนเอง การที่เรากล้ายืนหยัดที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง กล้าที่จะยืนร้องไห้คนเดียวอย่างโดดเดี่ยวเพียงครั้งเดียวในชีวิตเนี่ย ดีกว่าที่เราจะต้องทนทุกข์ร้องไห้ทรมานและอยู่กับคู่ครองที่มีความสัมพันธ์ที่แย่ๆกับเรา สี่ การขอความช่วยเหลือ ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจากปัญหาการนอกใจ ปัญหาการสื่อสารโดยใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลนะคะ เมื่อไรก็ตามที่คนเนี่ยใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล การทำร้ายร่างกายการลงมือลงไม้กันมีแน่นอนค่ะ และหลายๆคู่นะคะ ก็จบลงด้วยการเสียชีวิตก็มีค่ะ กลัวที่จะขอความช่วยเหลือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความช่วยเหลือทางทางด้านจิตใจ หรือทางด้านกฎหมาย อย่าอายค่ะ ติดต่อเข้ามาเพื่อรับการช่วยเหลือกันนะคะ